สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาเนาะพร้อมกับเมนูเด็ดๆของเฮานะเจ้า วันนี้เฮาไปเสาะหากุ้งมาเนาะเสาะกุ้งตีน้ำของนะเจ้า นี่เจ้าวันนี้เฮาจะมาซ่ากุ้งกันนะเจ้า มาพอเนอร์นี่เจ้า อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะเจ้า นี่ล่างเรียบร้อยนะเจ้าตัวใหญ่ขนาดเลยเนาะ แล้วเครื่องมันนะเจ้าก็จะมีมะนาว หอมแดง ผักป้อมต้นหอมเนาะ ผักไฟหอมดวนนะเจ้า หอมขาว อ่าใบมะกิ้วนะเจ้า หรือว่าใบมะกรูดเนาะ พริกจะไขพริกป่นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวคั่วนะเจ้า เขาจะใส่ไปตุ้ยเนาะ ไปเราไปทำกันเลยนะเจ้า มาเจ้านี่ใส่พริกป่นลงไปเนาะ วันนี้เขาใส่ตึงพริกป่นแล้วก็อันพริกดิบนะเจ้าเนาะ พริกชี้ฟ้าเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่อูมามิลงไปเจ้า ใส่นักหน่อยเนาะนี่นะ แล้วก็จะใส่เกลือ แล้วก็บีบมะนาวเจ้า มะนาวลงไปเลย มาเจ้ากันนี่เฮาก็คลุกเลยเจ้า ส้ากุ้งนี่ต้องใส่เครื่องนักๆเนาะ
เมื่อเนาะ มันจะแรงใจเนาะ
นี่เจ้าคลุกเข้าทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปเจ้า เพิ่มความหอมเนาะ ฮ้อนขนาดเจ้าวันนี้นะไปเสาะหากุ้งนี่นะ อืม นี่เจ้าเซ็ตแล้วนะเจ้าของเฮานี่ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันเลยเนาะ นี่มาเจ้า พอเอาเตอะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะเจ้า กุ้งน้ำของของเขาวันนี้นะ เครื่องนักๆเนาะ เครื่องนับดับขาวนะเจ้านี่ นี่นะเจ้าเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูส้ากุ้งของเฮาวันนี้นะเจ้าเนาะ เผ็ดๆนะเจ้าส้มๆแซ่บๆเลยนะเจ้า จะเป็นกับข้าวก็ดีหรือว่าจะกับแกล้มก็ดีนะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า